ชื่อนางสาวแองเจลิน่า อแมนดา อาดูนะคะ เรียนจบด้วย GED ค่ะ จาก Epsom Girls Grammar School ค่ะ แล้วก็ชื่อเล่นชื่อแองจี้ค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้มา Workshop Dentistry Hand Skill ค่ะ ใน Workshop นี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Basic Anatomy ของฟันแล้วก็ Oral Area ค่ะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Hand Skill ที่เราจะถูกวัดในวันสัมภาษณ์ค่ะ ก็จะมีการสลัก wax มีการทำเป็นรูปต่างๆ มีใช้ดินน้ำมัน แล้วก็มีใช้ชอล์กในการ shape เป็น shape แต่ละอย่างค่ะ
แล้ววันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะคลาสมีประมาณ 5 คนนะคะเราครูคนหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเข้าถึงกันมาก รู้สึกอบอุ่น แล้วก็ครูก็ใจดีมากเลยนะคะ ครูเป็นเข้าใจ ครูเป็นทันตแพทย์ค่ะ แล้วเขาก็พูดถึง personal experience ของเขาเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ แล้วทำให้เรารู้ลึกขึ้นเกี่ยวกับคณะทันตแพทย์ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็มาแชร์ไอเดียเกี่ยวกับวันสัมภาษณ์ รู้สึกว่าเราเรียนรู้ได้มากขึ้นพอเราได้อยู่คู่กับคนที่จะเจอสิ่งเดียวกันกับเราค่ะ ความรู้ที่ได้วันนี้หนูเห็นว่า valuable มากเลยค่ะและไปต่อยอดได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับวันสัมภาษณ์ที่จะใกล้จะถึงนี้ หนูรู้สึกว่าหนูได้เรียนรู้หลายอย่างมากขึ้นในหลาย aspect ในมุมมองของทันตแพทย์อย่างเช่นคุณครูที่มาวันนี้ค่ะ อยากฝากถึงเพื่อนๆและน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับการมาเวิร์กช็อปทันตแพทย์นะคะ ก็อยากให้น้องๆมาลองดูว่าเออสนใจในด้านนี้ไหมหรือว่าถ้าติดสัมภาษณ์ก็อยากมา ไม่อยากให้ miss this opportunity ในการเรียนรู้แพทย์นะคะทันตแพทย์แล้วก็จากเพื่อนๆ รู้สึกว่าเป็น opportunity ที่ไม่ควร miss เลยค่ะ เพราะเราเรียนรู้ได้มากขึ้นเลยค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST Med ค่ะ